มีเหตุการณ์ที่คนมาปรึกษาบอกว่าจะไปเรียกเงินจากคนขับได้ไหมกฎหมายไม่ได้ห้ามครับแต่ทางปฏิบัติเนี่ยในฐานะที่เป็นทนายความเนี่ยแล้วก็ทำคดีพวกนี้มาเนี่ยคุณคิดได้ไงคุณจะไปเรียกเงินจากคนขับ ฝากซื้อประกันภัยกับร้านผมไปด้วยคือถ้าคุณซื้อประกันภัยกับผมคุณจะได้สิทธิพิเศษในการปรึกษาทนายและในการเข้ามาพบหรือพูดคุยเรื่องรูปคดีกันก่อนโอเคนะครับ สวัสดีครับวันนี้มีเหตุการณ์ที่คนมาปรึกษาบอกว่าจะไปเรียกเงินจากคนขับได้ไหมกฎหมายไม่ได้ห้ามครับแต่ทางปฏิบัติเนี่ยในฐานะที่เป็นทนายความเนี่ยแล้วก็ทำคดีพวกนี้มาเนี่ยคุณคิดได้ไงคุณจะไปเรียกเงินจากคนขับก็คิดได้เพราะว่าคนขับขับมาชนเราผมก็ทำคลิปไปแล้วแหละว่าหลักการเนี่ยเราควรที่จะเรียกจากประกันภัยก่อนเรียกจากประกันภัยเสร็จแล้วเนี่ยประกันภัยไม่พอจ่ายไม่ใช่ไม่จ่ายนะไม่พอจ่ายเราก็ค่อยไปเรียกจากคนขับคนขับจะถูกเรียกเงินเพราะว่าเขาซื้อประกันภัยไว้น้อยแต่ทางปฏิบัติเนี่ยบังเอิญว่าไอ้บริษัทประกันภัยเนี่ยมันชอบบ่ายเบี่ยงเอกสารไม่ครบมั่งเดี๋ยวรอนัดหมายมั่งนำเสนอเรื่องผู้ใหญ่ก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลยุทธ์ในการเรียกค่าเสียหายเนี่ยก็ดู YouTube ผมอะผมลงไว้เยอะอยู่การที่จะให้ทนายไปที่โรงพักก็ไม่ได้แปลความหมายว่าคนขับจะจ่ายตังค์นะหรือแปลความหมายว่าเราจะได้เงินจากประกันภัยเยอะก็เป็นเคสตัวอย่างหลายๆเคสนะครับว่าอย่าไปตั้งหลักอะไรผิดเราตั้งหลักที่ว่าเราจะเรียกค่าเสียหายกี่บาทแล้วมีใครบ้างที่ต้องชำระหนี้ให้เราแค่นั้นนะครับเป็นเหตุผลสำคัญเวลาไปโรงพักอย่าลืมถามชื่อบริษัทประกันภัยแล้วให้ตำรวจลงในบันทึกด้วยว่าประกันภัยชื่อบริษัทอะไรจะได้มีข้อมูลเวลาเรามาทำงานภายหลังไม่ใช่วันนั้นไปไม่รู้คุยกับใครไม่รู้ชื่ออะไรอันนี้เรียกพูดไปเรื่อยเปื่อยขาดความรับผิดชอบก็โอเคนะสำหรับเรื่องกรณีเรียกกับคนขับได้ไหมเรียกได้แต่ทางปฏิบัติจะไปเรียกเอากับเขามันก็ยากเงินมันอยู่ในกระเป๋าเขาโอเคนะสวัสดีครับ